สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาครับวันนี้ครับเราจะมา ดูอะไรอย่างหนึ่งครับที่แบบว่า ผมเห็นแหละว่ามันคือ กระท่อมครับทุกคนต้องรู้จักกระท่อมกระท่อมครับมีหลายสรรพคุณครับป้องกันโรคความดงความดันอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะความดงความดันแต่คนก็อุตริครับผมมาทำเป็นน้ำคิดดูดิโอ้ บ้าบอคอแตกทำเป็นน้ำไม่ใส่แต่งเพลงด้วยครับผมโอ้ คือผมไม่เจอเพลงอยู่สองเพลงครับเขาแต่งเกี่ยวกับน้ำท่อม แล้วดังแบบดังมากเลยผมเป็นคนที่แบบว่าเคยทำเพลงนะยังไม่รู้ว่าจะดังได้ยังไงเลยผมมาเจอเพลงน้ำท่อมอ่ะแล้วมีต่อบทอ่ะ แล้วสนุกมากอะคือแบบอยากผมอยากให้ทุกคนดูเลยคือแบบว่าเหมือนพระนางทะเลาะกันเหมือนดูละครเลยวันนี้ครับผมเราได้ฤกษ์ได้ชัยครับผมผมจะพาทุกคนครับไปดูพร้อมกันครับน้ำท่อมครับผมน้ำท่อมไปครับน้ำท่อมไปมาครับผมกับซิงเกิลแรกครับที่เราจะพาไปดูกันเชียร์เชียร์มากเลยอ่ะชอบอ่ะดูแล้วชอบอ่ะคนอะไรน้ำเอาน้ำท่อมมาแต่งเพลง ไปครับ
กินผมก็มีหัวใจ อยากมีใครสักคนรัก
อ๋อการแดงโม่นะ
กินผม
อ่ะยืนตรงๆให้ผมนิดนึง
เฮ้ยโอ้โหเปิดคลิปมาหน้าอย่างเยิ้มอ่ะโอ้โห หน้าโคตรใช่หน้าโคตรใช่ น้ำท่อมไหมน้ำท่อมไหม คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ตื่นเช้ามาเขาจะกินเคี้ยวกระท่อมเพื่อแบบแก้โรคแล้วก็กินน้ำชา
ไม่ต้องไปต้องไปน้องเลิกแน่ลองแล่ตาเดี๋ยวเก็บผ้าเลย ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเดี๋ยวเก็บผ้านี่นี่ เอาดิมึงเรียกน้ำกระท่อมดิเรียกน้ำกระท่อมดิ ไปกูเรียกน้ำท่อม location ก็ถ่าย
ฉันก็มีชีวิตจิตใจ
ตามสวนยางครับผม
ที่อยากให้เธอ
ตามสไตล์
เข้าใจ
ในภาคใต้ครับ
กับสิ่งที่ฉันเป็นไปเธอรับได้ไหม
signature คือสวนยางครับ อันนี้คือพี่เนรเชษเนรเชษ
ฉันเป็นเด็กกินทอม
กินท่อมอุ๊ย
แต่ฉันไม่เคยลอกใคร
ถ้า คำว่ากินท่อมมาต้องกระดกเลย
ไม่เหมือนกับคนหลายใจที่เธอเคยคอม
อุ๊ย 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 ไอ้ชนหน่อย
อย่ามองแค่เพียงหน้าตา
ชนในจอคิดดูชนในจออ่ะ
มองให้ลึกให้ถึงข้างใน
ไป
ก็มีหัว
ใจ
ผิดมากไหมที่ฉันกินทอม
ไม่ผิดครับไม่ผิดที่กินท่อมพี่กินไปเลย
เด็กกินทอมก็มี
หัวใจ
อยากมีใครสัก
โอ้โหเป๋มาเลยมึงดูดิ สภาพนี้ไม่น่าถึงหน้าปากซอยอ่ะขับอ่ะ
อยากให้เธอทิ้ง
อ๋อคือแก๊งเขากินท่อมกัน
ทิ้งใคร
แล้วเขาจะมาชวนในพระเอกเนี่ย
ที่รัก
แอบเมียแอบเมียไปกินท่อมจริงๆน่ากินท่อมน่าจะเหมือนทรงเหมือนแอบเมียไปกินเบียร์ในกรุงเทพนะ ดูทรงอะ อุ๊ย กระท่อมรอรักครับโอ้กำลังใส่เลยเฮ้ยเราต้องถือแก้วหน่อยวะ อุ้ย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 อามดูดิ ชนเพื่อนหน่อยไอเอกไอเอกไอเอก <laughs> ไอเอกชื่อมันเด็กแถวบ้านอะโอ้โหเมียขับฟีโน่มาตามเลย ไอ้เหี้ย อุ้ยกำลังใส่เลยอุ้ย ยูซุปพี่ยูซุป
บอกเลยใช่ไหมว่าไม่ให้มาทำไมไม่ฟังกันเลย
ทำไมไม่ฟังกันนี้
มานี่เลย ให้ลองดาวผ่าจันกับตัน
อ๋อเมียมาตามกลับบ้านนะครับผมกลับบ้านนี่
ฉันก็มีหัวใจ ผิดมากไหมที่ช่างกินทอง
ไม่ผิดเด้อ กินเลยพี่น้ำท่อม
เด็กกินทอมก็มีหัวใจ
กูเป็นคนยังไงวะเชียร์ให้คนกินน้ำกระท่อมมึงบ้าเปล่าวะ เออแล้วเด็กดูยาครับยาเสพติดไม่ดี นี่เขาจะบอกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย ชนหน่อยเอกชนหน่อยเอกชนหน่อยเอกเอก ดูพี่ยูซุปเนี่ย อ๋อพี่เนนพี่เนนเฮ้ยอ๋อพี่เนนเล่นด้วย เมียมาอีกแล้ว ไข่นุ้ยน้องไข่นุ้ย มาเด้มาเด้ มาเด้เมียตามเด้ ผู้ชายอย่ายอมไอ้ที่ผู้ชายอย่ายอมเด้
ยีเรียกมาเลยดีว่าระหว่างน้องกับผมที่จะเลือกอะไร
เลือกดิมึงเลือกกระท่อมมึงเลือกกระท่อมเชื่อกูมึงเลือกกระท่อม
นี่ดีอย่างนี้ตอบไม่ได้ใช่ไหม
เออเลือกกระท่อมดิ
มันคิดยากมากใช่ไหม โอเค
เมียไปแล้วเมียไปเลือกกระท่อมดิ มึงใจเด็ดดิ
น้อง
ไอเอก
พี่รักน้องนะ แต่พี่เลือกน้องทอม
นี่นี่เลือกน้ำท่อมกระดกให้เอกทีหนึ่งไหม
หัวใจ อยากมีใครสักคนรัก
สุดยอดเอกคิดว่าจบแค่นี้ใช่ไหมครับผม ไม่จบแค่นี้ครับผม มหากาพย์แห่งน้ำกระท่อมครับมันมีอีกครับผมเห็นเห็นเมียไหมเมียที่มาตามไหมเมียเป็นนักร้อง
เรียกไปแต่งเพลงเลยเหรอ
เลย เมียเมียเลยต้องแต่งเพลงมาแก้ผัว
แต่งเพลงต่อเลย
ครับผมต้องดูต่อดูดิ เลิกกินท่อมค่อยมารักกันนี่ มึงเลิกกินกระท่อมก่อนค่อยไปรักเขา คิดดูน้ำกระท่อมเป็นสิ่งผิดกฎหมายเอามา <laughs> เอามาแต่งเพลงจนซะตรงดังเลย คิดดูดิ น้องๆดูอย่าไปทำตามนะครับผม
น้องก็มีชีวิตจิตใจ
แอบได้แอบนะครับ
ที่อยากให้พี
ไม่ได้นะครับอ่ย่านะครับอย่า
เข้าใจ ถ้าน้องอีแล่งออกไปพี่รับได้
โอ้ย กระท่อมเจ้ากรรมนี่หว่าอันนี้ที่เอกมันกินอยู่กับพี่ยูซุป <laughs> พี่ยูซุปได้ยินชื่ออยากกินหางงูนะ
มา พี่นั้นชอบกินทอม เพื่อนประสาผู้ชาย
อุ้ยอุ้ย
ถึงพี่ไม่เคยน้อยใจ
ถ้าในหมู่บ้านมีหน้าอย่างนี้นี่
เออเจน
แต่มัน
ตัวพีกอะนะ
ยังเศร้าอยู่เลย ไปกันพาไปเปลี่ยนเสื้อมาเองนี่ไป
อู้ดูเอกอุ้ย
แหล่ฉันแต่นี่ยังลูกแหล่ยังเศร้า
อุ้มลัคนาอุ้มลัคนาป่ะเฮ้ย
ไป
ใจถ้าเป็นพันนี้
หูเซ็กซี่จำหมู่บ้านเลยนะ
คอยรักกันไหมอีกที
แล้วโหเอาลูกซ้อนมาทำไมอะเจ๊
วันไหนที่พี่เลิกกินทอม
เอาลูกซ้อนมาก็พังเลย เฮ้ยไอเอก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 ชนหน่อย
เลิกกินทอมค่อยมารักกัน
ชนไงเอกชนไงเอก
นั้นยังรัก จริง
น้องเจนนี่อ๋อน่ารักกันเนี่ย
ไม่ทิ้ง
ฝากบอกด้วยว่าผมดีดกีตาร์เป็นดีดได้ได้
เลิกกินทอมเพื่อน้องได้ไหม
อ๋อแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะแต่งให้สวยเลยให้ไอเอกกับพี่ยูซุปได้ตะลึงนี่พี่ยูซุปข้าวหมกหางงัวสุดยอด ดูดิ เหมือนเดิมเลย น่ารักเหมือนเดิม ดูเดดูเมียไอเอกเด
ไอ้ยี่นั่นเขาเลือกท่อมเหรอวะ
เอ้ยอุ้มแล้วนะ ยิงเลย พี่ยูซุปมาแล้วพี่ยูซุป พี่ พี่ยูซุปตะลึงตะลึงในความสวย
แม่ถ่ายรูปด้วย
อุ้ย กูเห็นพี่ยูซุปแล้วหิวหิวน้ำเลยกู พี่ยูซุปครับอุ้ยช้อนหน่อยเอกพี่พี่ยูซุปช้อนหน่อย
แก้วมันเหมือนจังวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนใช่ไหม
สวยไหม
มึงดูมึงดู พี่ยูซุปได้ส่งสารครับ อุ้ยอุ้ย
เย็ดเย็ดไอ้เสื้อเย็ดไม่ธรรมดา
โอ้ยไอ้บอยบอยบอย ไอ้บอยไอ้เอก ตอนนี้ ตอนนี้ไอ้เอกได้แบบเหมือนระลึกว่าเฮ้ยทำไมเมียกูน่ารักจังวะกูควรจะเลือกน้ำกระท่อมหรือเลือกเมียกูดีวะ อุ้ยอุ้ยเอกหน้าโคตรใสเลยอะ
ไม่งั้นโดนยูซุปเดชสัตว์ถ้าไม่เอา
ดูดิ
ไม่กันจังนะ
อ๋อเอาทอมมาเป็นตัวล่อ เนี่ย ไอเอกเข้าใจผิดครับ อกหักเพราะน้ำท่อมครับไอเอก ถือแก้วเลยเอกถือถือแก้วเลย ผมกำลังลดต้นกะเพรานะฮะตอนนี้เอกได้ลงมาแล้วฮะ ขับเบลลงมา
น้อง
น้อง
ไร
ไซอะไซคืออะไร ดีกันนะ
ไปเลือกทอมมาก่อนปะ
ไปเลือกท่อมมาก่อนตาไปเลือกท่อมมาก่อน
พี่จะเลือกทอมเพื่อน้อง
อุ้ย เดี๋ยวเอกยิ้มหวานเอกยิ้มหวาน
ได้
อะไรยูซุปวะ
พี่ยูซุปไปไหนอะ
ก็ได้
ก็ได้เนี่ย ดูครับความรักชนะทุกอย่างชนะแม้กระทั่งน้ำกระท่อมครับผม ไอเอกอย่ายอมอย่ายอมนี่มึงอย่ายอม ไอเอกไปยอมอ่ะ ดูครับเปลี่ยนจากน้ำท่อมเป็นอะไร เป็นน้ำส้มครับนี่ตัวอย่างที่ดีของเยาวชนอย่าไปลิลองสิ่งเสพติดไม่ดีครับหนึ่งเดือนผ่านไปไอเอกกินน้ำท่อมเหมือนเดิม โคตรพังเลยกูว่า โคตรดี ไอ้เหี้ย
ไม่ว่าไม่กินแล้ว อุตส่าห์ไปทำช่วยมา เผื่อมึงไงว่าเลิกแล้วน้ำท่อมนั้น มึงตายมึงตายไอ้ต้นมึงตาย
โอ้ยเอกแม่งสุดจริงเอกแม่งโคตรได้ใจกู
ขาดทอม เหมือนขาดใจ
ขาดท่อมมันขาดใจ
ไม่เคยทำร้ายใคร
แล้วทำไมต้องกลัวเมีย
เฮ้ยพี่ยูซุปนำทีมอย่ากลัวเมียถ้าชอบน้ำท่อม
ขาดทอม เหมือนขาดใจ
ผมไม่เคยทำร้ายใคร
แล้วทำไมต้องกลัวเมีย
จบไปแล้วครับกับมหากาพย์แห่งรักน้ำกระท่อมครับผม มนต์รักน้ำกระท่อมกับพี่ยูซุปผมติดใจพี่ยูซุปคนเดียวในชีวิตนี้ผมจะเก็บเงินไปใต้ผมจะไปหาพี่ยูซุปครับผม ป่านนี้น่าจะอยู่ในกระท่อมไหนสักกระท่อมหนึ่งโอ้โหน้องๆดูแล้วอย่าไปทำตามครับสิ่งเสพติดไม่ดีครับน้ำเนื้ออะไรอย่าไปอันนี้ปั๊บซี่ มาทำเข้าฉากเฉยๆอย่าไปผมทำผมขำผมคีนครับไม่มีอะไรคือแบบว่าเพลงดังอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเราเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นแบบวิถีชีวิตกินกระท่อมกันเลยกันแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำท่อมโดนตำรวจจับนะอย่างเงี้ยโดนตำรวจจับนะ
ทำไมตำรวจไม่จับวะ
ฮะ ก็ตำรวจเออพี่ยูซุปเป็นตำรวจ ไม่
ไปด้วยไปด้วย
ไม่ ไม่ใช่คือฝากไว้ด้วยครับเสพยาเสพติดไม่ดีครับอย่าไปยุ่งครับอย่าไปยุ่งกับพี่ยูซุปด้วย ฝากกด subscribe ด้วย add กันมาเรื่อยๆ add มาเรื่อยๆเดี๋ยวอัพเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับไปแล้วครับ น้ำท่อม